ต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมพวงมณี ชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นม ทำ เมนูแปลกแปลกแนวนะคะทุกกว่าทุกครั้งนะคะไม่ใช่มีผักพื้นบ้าน วันนี้จะ ยำไก่นะคะ มีไก่ในตู้เย็นแล้วก็มีหัวปลีนะคะ จากหลังบ้านนะคะ เอามาทำเมนู เร่งด่วนยามเย็นวันนี้นะ วันนี้ทั้งวันไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่า ไม่หิวข้าวนะคะ ดื่มแต่น้ำอุ่นๆนะคะรู้สึกว่า ปวดเนื้อปวดตัวไม่หิวข้าวก็ทุกคนกินยาเยอะก็ นั่นแหละ มันก็ไม่หิวไม่อะไรนะคะ นี่เมนูแรกค่ะ อยากจะกินอะไรร้อนๆอุ่นๆร้อนๆนะก็เลย ไปค้นตู้เย็นไปเจอไก่เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ก็เอามาต้มยำ อะไรเนาะเขาเรียกอะ ยำปลีเนาะยำหัวปลีนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ ไปชมกันนะคะ
จะยำไก่เนาะเรามี เราไม่มีไก่นะเรามีซี่โครงก็ทุกคนซี่โครงก็เยอะเหมือนกันเด้อนี่ค่ะมีแต่เนื้อแต่หนังนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาปลีใส่เลยนะคะปลีหนึ่งหัวค่ะเนี่ยค่ะได้มาแล้วเนาะหลังบ้านเมื่อกี้ค่ะทุกคนเราใส่เกลือไปด้วยนะ ใส่เกลือไปแล้วปิดฝาค่ะทุกคนปิดฝาไว้ก่อนค่ะปิดฝารอให้มันเดือดต้มยำไก่เรานะต้มแล้วค่ะทุกคนสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพักก่อนเนาะ เราจะพักให้มันเย็นแล้วค่อยฉีกนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะสุกแล้วค่ะแล้วแล้วเขาก็สุกแล้วเนาะ แล้วก็ได้หัวปลีมาหนึ่งหัวนะคะนี่ค่ะกินมื้อเดียวไม่หมดหรอกพรุ่งนี้เช้าอีกเนาะประมาณนี้เนาะ กินตั้งแต่มื้อเย็นไปนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็ได้ไก่ไก่ไก่ย่ำปีนะ พักไว้ก่อนเนาะ ร้อนเลยนะเนี่ยอายออกร้อนๆเลยนะ นี่ค่ะทุกคน ผึ่งให้เย็นเนาะ ผึ่งให้เย็นนะคะตอนนี้หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน ร้อนร้อนร้อนเลยนะ รอสักแป๊บแป๊บนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะฉีกมันก็นี่แหละ ชอบกินผักเนาะ นี่เลยเนี่ยเนื้อไก่ก็มีแค่นี้ก็พอแล้วทุกคนค่ะเนี่ยมีเยอะแยะนะคะ โค้งหนึ่งสามสิบห้าบาทนะคะใช้ ที่จริงว่าจะทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำเลยนะไม่มีใครกินตอนนั้นนะตอนที่เราจะทำนะไม่มีใครมาร่วมด้วยค่ะทุกคน ก็เลยได้แค่นี้นะคะโรยละค่ะ มี ไม่มีสาระแหน่นะคะมี ผักไผ่นะคะต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะผักชีก็ซื้อมาหลายวันเนาะ แห้งหมดค่ะทุกคนลืมไปค่ะอันนี้เราจะปรุงรสนะเดี๋ยวเราจะโขลกพริกนะเราคั่วพริกเองค่ะเย็นแล้วค่ะทุกคนเริ่มละ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้ไม้พายตัวนี้อันเดียวนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ไฟอ่อนที่สุดแล้วนะ ไฟอ่อนแล้วค่ะคั่วเองค่ะรอให้มันเกรียมๆอีกนิดหนึ่งนะ ให้ได้ที่รอสักแป๊บๆค่ะทุกคนเอากระเทียมลงไปเพิ่มค่ะทุกคน สักแป๊บๆเนาะ อืม หอมหอมแดงเราไม่ใส่นะ ถ้าใส่แล้ว ถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวมันก็เสียเลยนะ มันทำให้เปรี้ยวเลยนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ว่าพริกจะจะสุกช้านะ เราเอาเม็ด ผักชีออกก่อน ผักชีออกแล้วเนาะ เอาพริกออกแล้ว มาผักลูกผักชีกับกระเทียมค่ะ มาค่ะ โขลกค่ะ ใส่ครกค่ะทุกคน โอเค โขลกค่ะ ที่เหลือพริกอีกนิดหนึ่ง รู้สึกว่าอีกนิดหนึ่งนะ อีกนิดเดียว อือหือ อีกนิดหนึ่ง ประมาณนั้น จะประมาณนั้น โขลกค่ะ รอพริกไม่ไหวค่ะ มาค่ะจะพริกก็ได้ที่นะโขลกกันโขลกรวมกันค่ะ สวยมากดังพริกเลยโขลกโขลกโขลก พอละค่ะนะค่อยๆเติมไปเนาะเผ็ดค่ะทุกคน เผ็ดเอาออกไม่ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่เผ็ดเติมได้นะคะเนี่ยก็ยังเหลือในครกอยู่เนาะ เหลือในครกเอาไว้รอบหน้านะคะ ใส่ อ่า อันนี้เราคลุกไปก่อนนะ อืม ผักแพรว โอเคค่ะทุกคน ชิมดูก่อน ชิมดู ปรุงน้ำเขาก่อน อืม โอเคแล้วแหละคนค่ะ หลังจากที่เราผสมแล้วนะ เหลือไว้นะคะ ไก่เหลือไป ทุกคน อุ้ยเนาะ น้องนี่ค่ะ อืม ได้แล้วเราก็โรยด้วย ผักชีกับนั้นโรยหน้าอีกรอบหนึ่งนะนี่ค่ะ อร่อยค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ แม่นาวแม่นมเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วหน้าตา ยำจิ้นไก่ใส่หัวปลีก็เสร็จแล้วนะเจ้า นี่เจ้าได้อีกหนึ่งเมนูนะมื้อนี้นะเจ้า กินเตะกันเจ้า ล้ำล้ำเจ้าพี่น้องเมื่อค่ำเนาะ กินเมื่อค่ำแล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะกินยา มันกินกินยาเยอะเกินไปนะ กินอะไรไม่รู้สึกอร่อยล่ะ รู้สึกอยากจะกินแบบเผ็ดๆร้อนๆประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ มากันด้วยกันค่ะ อีกหนึ่ง อี พี นะคะ ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านทุกคนนะคะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายก็มาทำเมนู ยำไก่ค่ะ ใส่หัวปลีค่ะ มาทานด้วยกันเด้อ ล้ำล้ำทุกท่านทุกคนมากินด้วยกันนะเจ้า แม่นมก็ทำแบบเร่งด่วนนะ ก็จะรีบขึ้นไลฟ์ เพราะว่ามันมีคลิปกำลังทำกับข้าวมันโหลดคลิปบะตันก็ต้องขึ้นไลฟ์เนาะ จะขึ้นตันบะตันก็ดูเด้อ ตอนนี้กำลัง เกือบจะทุ่มแล้วนะ เกือบจะทุ่มแล้วนะ ทำมืดลงไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนอะที่แวะมาส่งกำลังใจเจ้ามากินแต่กันเนอะนะ ก็ผักไผ่เนาะ ต้นหอมผักชีนะคะ โรยโรยไปข้างหน้านะคะ เหลือไว้พรุ่งนี้ อันนี้เหลือไว้พรุ่งนี้ มื้อนี้ต่อไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ
กินด้วยกันก็ยังเหลืออีกในหม้อก็เหลืออีกนะ หัวปลีก็เราก็ไม่ทำไม่เหมือนคนอื่นเด้อเราก็อันอันนี้ที่แยกออก แยกออกนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในหม้อในหม้อกระทะค่ะ อันนี้อธิพักไว้เนาะ เอาเหลือไว้พรุ่งนี้นะทุกคนอันนี้ก็น่ะยังมีอยู่นู่นค่ะ อันนี้ก็ เขาเขาเรียกอะไรนะหัวปลีเนาะ ตรงเราเอาท้ายมันเอาเอาตูดมันอะทำก่อนนะคะ เราแบ่งครึ่งทำนะเอาครึ่งตอนล่าง เอาทำยำก่อนเนาะมันจะอ่อนเนาะแต่อันนี้เอาไว้พรุ่งนี้นะ ไว้มื้อต่อไปนะ อ่าหัวปลีอ่ะ
โอ้แม่นมทำไม่เหมือนใครนะหัวปลีเนี่ยแม่นมจะจะเอาที่ว่าไม่ใช่ว่าเอาอ่อนนะเอาเอาทั้งหมดเลยค่ะทุกคนคิดว่าผักอะไรถ้าเราต้มนานๆมันจะเปื่อยใช่ไหมทีนี้เราก็อยากได้กากใยของ ของไฟเบอร์ของหัวปลีเราก็ต้องเอานะไม่ใช่ว่าแกะทิ้งไม่หมดนะเขามีประโยชน์นะทุกท่านค่ะเขามีประโยชน์เขาเคี้ยวได้ค่ะเขาไม่ได้ทิ้งนะแอดก็ชอบกินอย่างนี้แหละให้เคี้ยวเนาะ อันอ่อนๆกินก็มันไม่ได้เคี้ยวนะที่จริงอะนะเอาออกสัก เออข้างนอกอะสักอันสองอันพอแล้วค่ะกาบนอกเขานะ เปลือกนอกก็ทั้งนั้นเอาหมดเลยแอดเอาหมดเลยนะ ก็แบ่งครึ่งก็ไปฉีกฉีกฉีกเคี้ยวรู้ว่าชอบใครชอบมันแต่แอดชอบอย่างนี้นะทุกคนมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยลำแต้แต้นะเจ้ามื้อนี้นะกินข้าวได้ลำอิ่มหนำสำราญดีนะคะ อิ่มเลยตั้งแต่ อ่าเป็นไข้มานะวันนี้กินข้าวได้เยอะที่สุดนะคะ ถือว่าอิ่มหนำสำราญอ่ะ แล้วก็จะมีแรงแว่นนะคะ แล้วจะมีแรงขึ้นไลฟ์นะคะแอด จำเป็นต้องขึ้นไลฟ์จะได้กี่นาทีก็ก็ตามนั้นนะคะเอาตามตาม อัตภาพของเราเนาะเอาที่เราสะดวกก็แล้วกันนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้แม่นม พวงมณีชีวิตเรียบง่ายด้วยนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกท่านค่ะกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะสวัสดีและสวัสดีค่ะโชคดีนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆค่ะบ๊ายบาย